ไฟเบรกมือค้างขณะขับต้องระวังอาจเกิดเหตุได้ขับรถต้องรู้ สำคัญนะครับก็คือไฟรูปเบรกมือสีแดงขึ้นโชว์ค้างอยู่ขณะที่เรา ลงเบรกมือแล้วหรือกระพริบขึ้นมาหรือติดค้างขณะที่เราขับขี่นะครับแบบนี้เป็นสัญญาณอันตรายให้เรารีบทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับให้ตรวจเช็คระดับน้ำมันเบรกในกระปุกน้ำมันเบรกก่อนนะครับว่าอยู่ในระดับปกติหรือไม่นะครับไม่ควรต่ำกว่าระดับมิลนะครับหรือโลนั่นเองนะครับขีดล่างไม่ควรต่ำกว่าขีดล่างหากต่ำกว่าขีดล่างอันตรายแล้วนะครับให้รีบเข้าอู่หรือตรวจสอบแล้วน้ำมันเบรกยุบหายไปเลยนะครับให้รีบนำรถเข้าอู่เข้าศูนย์บริการโดยด่วนเพื่อตรวจเช็คหารอยรั่วของระบบเบรกและถ้าหากน้ำมันเบรกหายไปแต่เรายังไม่ได้เข้าอู่จำเป็นต้องขับรถไปที่อู่นะครับหรือต้องขับรถไปที่ศูนย์บริการไกลๆนะครับแนะนำให้หาน้ำมันเบรกเติมในระบบก่อนนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะตามมาพอเราเติมน้ำมันเบรกลงไปนะครับไฟก็จะดับแต่ก็อย่านิ่งนอนใจอย่าขับเร็วอย่าใช้เบรกแบบกระทันหันมันอาจจะเบรกไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันมีรอยรั่วในระบบแน่นอนต่อมาหากตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกแล้วปกติ นะครับ ให้เราตรวจสอบสวิตช์นะครับเพราะว่าสวิตช์เบรกมือเนี่ยจะมีสวิตช์อยู่อีก1ตัวอยู่บริเวณที่ยกเบรกมือของเรานั่นเองนะครับเบรกมือธรรมดาจะมีสวิตช์อยู่นะครับบางคันเนี่ยน้ำมันเบรกปกติแต่ไฟเบรกมือขึ้นโชว์ค้างนะครับให้เข้าร้านไดนาโมหรืออู่รถยนต์ทั่วไปนะครับเพื่อตรวจเช็คสวิตช์ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเปลี่ยนเนี่ยราคาก็อยู่ราคาหลักร้อยบาทนะครับราคาไม่แพงเปลี่ยนแล้วก็จะกลับมาปกติอย่าใช้ไปแบบทั้งที่ยังโชว์อยู่แบบนั้นนะครับเพราะสัญญาณโชว์สีแดงนั่นหมายถึง อันตรายนะครับควรนำรถเข้าอู่หรือศูนย์บริการโดยด่วนนั่นเองคันเนี่ยจะโชว์พร้อมไฟ ABS เลยถ้าเตือนพร้อม ABS นั่นคือเราต้องตรวจเช็คระบบเบรกทั้งหมดเช่นกันนะครับบางครั้ง ABS ก็ขึ้นตัวเดียวบางครั้งก็ขึ้นพร้อมเบรกมือหลายคนก็สงสัยอยู่ตัวนี้นะครับเบื้องต้นก็ให้เช็คตามนี้นะครับสำหรับไฟรูปเบรกมือโชว์อย่าปล่อยไว้เด็ดขาดเป็นความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้ใช้รถโดยตรงโอเคนะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ